เย้ว้าว เอาละครับทุกๆคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับละครฤดูหนาวของพวกเรา จริงๆแล้วทุกคนแสดงได้เยี่ยมมากเลยครับ แต่ว่าเรามีเพียงผู้ชนะคนเดียวเท่านั้นครับ เอาละครับ ก็มาถึงช่วงที่ทุกๆท่านรอคอยกันแล้ว นั่นก็คือการประกาศผู้ชนะในการเล่นละครฤดูหนาว ซึ่งผู้ชนะของปีนี้ คือ คือ ทีมของมินนี่เอ็กซ์ตร้าซันครับ เย้ และนี่คือถ้วยรางวัลสำหรับผู้ชนะครับ เย้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ โฮ้ย มินนี่เธอนี่เก่งจริงๆเลย ใช่แล้วฉันบอกแล้วไงว่าเราต้องชนะ นั่นเป็นคำพูดของมินนี่ต่างหาก เออฉันก็พูดเหมือนกันนะน่ะ แต่ว่าเพราะว่ามินนี่คนเดียวเลยเราถึงได้ชนะ ใช่ใช่ใช่บูท่าพูดถูกแล้ว เธอนี่แสดงเก่งมากเลยมินนี่ แสดงได้สมบทบาทมาก อ๋อไม่เป็นไรหรอกจ้ะเออขอบคุณนะ แต่ว่าพวกเธอทุกคนก็ช่วยการแสดงไปได้อย่างราบรื่นทำให้พวกเรา ได้ถ้วยรางวัลอันนี้มายังไงล่ะจ๊ะ เห็นไหม งั้นก็หมายความว่าทุกคนเก่งหมดเลย ใช่แล้ว เย้ นี่พวกเธอ มีอะไรเหรอ อ้าวมีอะไรหรือเปล่า มีปัญหาหรือเปล่าเหรอ เราแค่อยากจะมาแสดงความยินดีนะ ใช่แล้วยินดีด้วยนะที่พวกเธอชนะ ละครของพวกเธอสนุกจริงๆ ใช่แล้วสมแล้วที่ได้รางวัล จริงๆแล้วพวกเธอก็แสดงได้ไม่เลวนะ เออพวกเธอแสดงได้ดีมาก ยอดเยี่ยม จริงๆแล้วถ้ามีเป็นรางวัลรองชนะเลิศพวกเธอต้องได้แน่ๆเลย ไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่าความสามัคคี ใช่แล้ว นี่มินนี่ ขอแสดงความยินดีด้วยนะ อีกทีน่ะ ใช่แล้วฉันคิดว่าปีหน้าฉันก็อยากจะประกวดด้วยเหมือนกันน่ะเธอช่วยบอกชื่อให้ฉันหน่อยสิ โอ้ไม่มีอะไรหรอกทุกๆคน เพราะความสามัคคีของพวกเรา เราถึงชนะไง ฉันคิดว่าฉันทำได้ดีกว่าพวกเธอเยอะเลยนะ แต่ฉันก็ชอบของพวกเธอนะ ใจแล้วแสดงดีมากเลย มันก็สนุกดีหรอกนะ มัน มันยอดเยี่ยมดีอ่ะ <laughs> หนูว่าพี่แสดงได้ดีมากเลยค่ะ ดีมากๆเลย สมแล้วที่เธอได้รางวัล แต่ทุกคนก็แสดงดีเหมือนกันนั่นแหละ อาจะอาจะจะใช่นะ แล และก็ไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่าการสามัคคีทำให้เกิดความอบอุ่น แล้วก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขกับฤดูหนาวนะ ถึงยังไม่ถึงก็เถอะ